สวัสดีค่ะ พบกับ Siratarot ก่อนอื่นพี่ต้องขอขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังคลิปที่พี่ทำนะคะ ช่อง Siratarot ถือว่าเป็นช่องน้องใหม่ที่ทำได้ประมาณ 3 เดือนแล้วนะคะ ยอด Subscribe ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้ว่ามันจะเพิ่มทีละนิด แต่ก็ทำให้พี่มีกำลังใจในการที่จะผลิตคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ คลิปต่อไปนี้จะเป็นคำทำนายดวงชะตาประจำราศีเกี่ยวกับการงานการเงินความรักของเดือนเมษายน 2567 ของชาวราศีตุลหรือคนที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีตุลนะคะ ซึ่งการอ่านคำทำนายจะเป็นลักษณะพลังงานรวม มีทั้งดีและไม่ดีบ้างตามจังหวะชีวิตของเรานะคะคำทำนายบางอย่างอาจไม่ตรงกับพลังงานของบางคน บางอย่างพี่ไพ่ขึ้นมาในลักษณะการเตือนสติ ขอให้เลือกรับพลังงานดีๆไปนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มคำทำนายเกี่ยวกับการงานกันก่อนเลยนะคะ ไพ่หลักที่ไพ่ให้มาเป็นมาร์สคือดาวอังคารนะคะ เป็นพลังงานของความทะเยอทะยาน ความกระตือรือร้น มุ่งมั่น เปี่ยมไปด้วยแรงบันดาลใจ กล้าคิดที่จะเสี่ยงและลงมือทำให้สิ่งที่เราปรารถนาประสบความสำเร็จนะคะ แต่ด้วยความที่เป็นราศีตุล เขาจะเป็นพวกคิดเยอะกว่าจะลงมือทำอะไรนะคิดแล้วคิดอีกลังเลไม่กล้าตัดสินใจ คิดว่าในเดือนนี้พี่ไพ่อยากจะให้เราเริ่มลงมือปฏิบัติอย่างจริงจังแล้วนะคะ เพื่อให้สิ่งที่เราหวังไว้เนี่ยมันสำเร็จตามเป้าหมายนะคะ ต่อไปจะเป็นไพ่การงานใบแรกนะคะ พี่ไพ่มาเป็น Justice เขามีราศีตุลเป็นราศีประจำไพ่นะคะ ถ้าอ่านตามความหมายของภพเรือนมันคือ เรือนที่1ก็คือตัวตนของเราเป็นจุดเริ่มต้นของแผนที่ชีวิต คาดว่าในเดือนนี้เนี่ยชาวราศีตุลน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่สำคัญ มีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ นอกจากนี้เนี่ย Justice ยังหมายถึงผลสำเร็จจากความเพียรพยายาม ซึ่งมันจะส่งผลค่อนข้างเร็วนะคะ ไปต่อมา Death มันคือการสิ้นสุดของสถานการณ์บางอย่าง เรื่องแย่ๆกำลังจะผ่านพ้นเราไปนะคะ ถ้ามันตามหลัง Justice เนี่ยอาจจะหมายถึงหากใครที่มีคดีความอยู่ หรืออยู่ในกระบวนการพิจารณาตัดสินที่กินระยะเวลามานานนะคะ เดือนนี้เนี่ยมันจะจบแล้วนะ เดี๋ยวต้องดูไพ่แวดล้อมต่อไปว่ามันจะจบแบบไหนนะคะ Three of Pentacles 3 เหรียญเป็นไปในทาง positive นะคะ ถ้าเป็นคดีแพ่งเนี่ยอาจจะหมายถึงเรา เป็นฝ่ายได้ผลประโยชน์นะคะ 3 เหรียญยังหมายถึงช่วงที่คุณมีงานเสริมเข้ามา หรือเป็นช่วงที่ต้องพัฒนาทักษะฝีมือในการทำงาน เช่นการอบรมนะคะ หรือเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม คุณอาจจะได้รับมอบหมายงานมากขึ้น เพื่อเป็นบันไดให้คุณก้าวหน้าต่อไปในอนาคตนะ และคุณก็จะได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะ ใบต่อมา Four of Swords สี่ดาบ ดูจากความหมายของ3ใบนี้เรียงกันนะคะ เนื่องจากภพเรือนที่1เนี่ยมันอาจจะหมายถึงสุขภาพร่างกายโดยรวมของเราก็ได้นะสำหรับชาวราศีตุลบางคนอาจมีเกณฑ์ ได้ไปตรวจสุขภาพร่างกายที่โรงพยาบาลนะคะ อาจมีการเจ็บป่วยบ้างเล็กน้อย อันนี้เป็นสำหรับบางคนนะ ไม่ใช่ทุกคนนะคะสี่ดาบเนี่ยเป็นไพ่ของการรักษาตัวที่โรงพยาบาล นอกจากนี้สี่ดาบยังหมายถึงภาวะหยุดนิ่ง รออะไรบางอย่าง อาจเป็นการรอโอกาส หรือจังหวะที่ดีในการที่จะลงทุนนะคะ The Fool การเริ่มต้นใหม่ เขามักจะมาคู่กับ Death เสมอ เมื่อมีการสิ้นสุดเนี่ยมันก็จะต้องมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะยังไม่มีแผนการชีวิตที่ชัดเจน แต่ The Fool คือการพร้อมลุยพร้อมเสี่ยง เอาไงเอากัน ทำด้วยความหวัง ความศรัทธา และสัญชาตญาณ เต็มเปี่ยมไปด้วยความกระตือรือร้นนะคะ เขาจะมีเพื่อนร่วมอุดมการณ์เดินทางไปตามความฝันด้วย คุณจะไม่โดดเดี่ยวแน่นอนกับการเริ่มต้นใหม่ในครั้งนี้นะคะ แต่เมื่อ The Fool อยู่ใต้สี่ดาบเนี่ยพี่ไพ่อาจจะแนะนำคุณว่าคุณอาจจะกลัวที่จะเริ่มทำอะไรใหม่ๆ โดยเฉพาะพวกที่ต้องบุกเบิกในสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน คุณอาจจะลังเลยังไม่กล้าลงมือสักที แต่เดือนนี้ต้องลงมือแล้วนะคะใบต่อมา Judgment โอเค คุณตัดสินใจได้สักที มันจะมีหนทางช่องทางหรือโอกาสดีๆเข้ามาหาเรานะ Queen of Wands ราชินีไม้เท้า ความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรือพี่ไพ่แนะนำว่าให้ทำตามใจปรารถนาทำในสิ่งที่เราอยากทำ ให้มีแรงบันดาลใจและความคิดสร้างสรรค์เต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจนะคะ Nine of Pentacles อัศวินเหรียญ แต่งานที่คุณทำเนี่ยจะต้องใช้ความมานะพยายามความสม่ำเสมอในการลงมือปฏิบัตินะคะ Seven of Swords 7 ดาบ กลุ่มนี้มีแนวโน้มสูงว่าจะออกมาเป็นนายตัวเองหรือทำอาชีพอิสระนะคะ คุณอาจไปแอบส่องชาวบ้านว่าเขาทำกันยังไง เพื่อที่จะวางแผนหรือสร้างกลยุทธ์แนวทางในการทำงานของตัวเองนะคะ หรือไม่7ดาบอาจจะหมายถึงการหาเป้าหมายใหม่ บางคนอาจแอบไปสมัครงานในที่ใหม่ทิ้งไว้นะคะ สรุปการงานของชาวราศีตุลในเดือนเมษายนนี้ ชีวิตคุณเนี่ยถึงจุดที่เปลี่ยนแปลงแน่ เหมือนคุณมีความฝันว่าอยากจะลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วลังเลไม่กล้าตัดสินใจ จนกระทั่งเวลามันล่วงเลยมานาน เดือนนี้เนี่ยจะเป็นจังหวะที่เหมาะสมที่โชคชะตาหรือบุญกุศล เริ่มที่จะหนุนนำหรือผลักดันให้คุณตัดสินใจลงมือทำสักทีนะคะ กรณีแรกเลยเนี่ยคนที่ทำงานประจำอยู่เนี่ยบางคนอาจตัดสินใจทิ้งงานประจำเพื่อไปเริ่มทำธุรกิจที่ตัวเองชอบ หรือไปเป็นฟรีแลนซ์ คุณอาจไปทำผลิตสินค้า เกี่ยวกับความงาม เช่นเครื่องสำอาง น้ำหอม ทำพวกแฟชั่นเสื้อผ้า เป็น brand developer หรือแม้กระทั่งอินฟลูเอนเซอร์นะคะ คุณอาจไม่ได้ทำคนเดียวนะ อาจมี คนที่คอยสนับสนุนหรือร่วมลงทุนกับคุณด้วย เดือนนี้จะเป็นเดือนของการตัดสินใจและการเริ่มต้น แนวโน้มการพัฒนาธุรกิจอาจต้องดูภาพรวมของปี 2567 หรือในเดือนต่อไปนะคะ ส่วนคนที่ทำงานประจำบางคนคิดเปลี่ยนงานนะ แอบไปสมัครงานทิ้งไว้ หรือเป็นไปได้ว่ามีเกณฑ์ได้เริ่มงานที่ใหม่ในเดือนนี้แล้วนะคะ และอยู่ในช่วงของการทดลองงาน คุณจะเข้ากับที่ทำงานที่ใหม่ได้เป็นอย่างดี บางคนมีรายได้เสริม เช่น ขายประกัน เพราะ Death เนี่ยเป็นตัวแทนอาชีพเกี่ยวกับความตายก็ได้นะคะ หรือหมายถึง passive income ก็ได้ ส่วนคนที่ยังทำงานประจำที่เดิมเนี่ยอาจหมายถึงงานที่คุณได้รับมอบหมายมา มันเสร็จสิ้นลุล่วงไปด้วยดี คุณอาจอยู่ในช่วงได้รับการประเมินผลงาน และผลการประเมินก็ออกมาดีซะทีเดียวนะคะ แล้วคุณก็ได้รับมอบหมายงานใหม่ๆเข้ามาทันทีด้วยเหมือนกันนะคะ อาจต้องถูกส่งตัวไปฝึกอบรมสัมมนา หรือเป็นโปรเจกต์ที่ต้องทำงานกันเป็นทีมนะคะ กรณีคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมีเกณฑ์ได้เซ็นสัญญาร่วมลงทุนธุรกิจ หลังจากที่รอคอยมานาน อาจเคยมีการพักโครงการหรือชะลอไป ตอนนี้ได้เลิกที่จะลงมือทำแล้วนะคะ คุณอาจจะได้งานใหม่ๆเข้ามานะ บางคนทำธุรกิจมากกว่าหนึ่งอย่าง แนวโน้มกิจการดูไปได้สวยนะคะ ต่อไปเราจะไปดูการเงินของชาวราศีตุลกันนะคะ ใบแรกที่ไพ่ให้มาเป็น strength ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้เดือดร้อนด้านการเงินนะ แต่ก็อยู่ในช่วงที่พยายามประคับประคองไม่ให้รายจ่ายมันสูงนะคะ ซึ่งคุณมีแนวโน้มที่จะซื้อของชิ้นใหญ่ของที่มีราคาสูง นอกจากนี้เนี่ยพี่ไพ่ยังเตือนให้หลีกเลี่ยงการตัดสินใจที่หุนหันพลันแล่นในเรื่องการใช้จ่ายด้วยนะ ดูว่ามันเหมาะสมกับราคาที่เราจะซื้อหรือลงทุนหรือไม่นะคะ Page of Cups ในแง่การเตือน ให้ความหมายเหมือนกับ Strength เลยนะคะ ก็คืออย่าใจเร็วด่วนได้ บางทีเราเห็นกับของถูกเลยซื้อมาคุณภาพมันอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่โฆษณาไว้นะคะ แต่ในทางความหมาย positive เนี่ย Page of Cups ก็จะหมายถึงการได้รับข่าวดีด้านการเงินนะคะ Queen of Swords การวางแผนด้านการเงิน Five Pentacles 5 เหรียญ ค่าใช้จ่ายที่อาจเกิดจากการรักษาพยาบาล เพราะว่าจากการอ่านในรอบของการงานไปเนี่ย บางคนมีแนวโน้มที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยได้นะคะ ใบต่อมา Eight of Cups 8 ถ้วย คุณมีแนวโน้มที่จะซื้อของตามใจอยากนะคะ ใบต่อมา Eight of Wands 8 ไม้ เป็นไปได้ว่าบางคนมีเกณฑ์ใช้จ่ายไปกับการเดินทางท่องเที่ยวนะ เป็นลักษณะของโฟลว์การเงินที่มาเร็ว แล้วก็รีบใช้ไปอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันนะคะ The Empress ความมั่นคงด้านการเงินนะคะ ใบต่อมา Death หมายถึง passive income หรือเงินที่มาจากคนอื่นนะคะ เช่นการไปกู้ยืมมา The Fool อันนี้จะเป็นการเริ่มต้นนะ พอ Death ปุ๊บก็มี The Fool ตามทันทีในกรณีอาจจะหมายถึง การสิ้นสุดของอะไรบางอย่าง อาจเป็นไปได้ว่า กรณีนี้สถานะการเงินของคุณมันอาจมีการเปลี่ยนแปลงแหล่งที่มาของรายได้ก็ได้นะคะ เช่นคุณอาจได้งานที่ใหม่เงินที่ดีกว่าเดิมนะ สรุปการเงินของชาวราศีตุลสำหรับมนุษย์เงินเดือนทั่วไป สถานะการเงินค่อนข้างมั่นคงนะคะ คุณยังมีกำลังที่จะประคับประคองไม่ให้เงินในบัญชีมันลดน้อยลงนะ บางคนมีช่องทางรายได้ที่เข้ามามากกว่าหนึ่งทาง เงินเข้ามาเร็ว แต่ก็มีเกณฑ์ใช้จ่ายไปอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน ด้วยอารมณ์ที่อยากได้โดยไม่ไตร่ตรองให้รอบคอบนะคะ หรือบางคนมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลหรือเดินทางท่องเที่ยว บางคนมีเกณฑ์ได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นนะคะ จากการเปลี่ยนแปลงงานใหม่สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว คุณอาจได้งานใหม่ หรือโครงการ ใหม่ๆเข้ามา 8 ไม้เนี่ย บ่งบอกถึงงานที่น่าจะประดังเข้ามาหลายๆที่นะคะ อาจทำให้เกิดการติดขัดด้านเงินทุนหมุนเวียนบ้าง ซึ่งเป็นภาวะชั่วคราวเท่านั้นนะคะ คุณอาจจำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเรื่องเงินลงทุน เช่นอาจจะเป็นแม่ของคุณ หรือไปกู้ธนาคารก็ได้นะคะ ต่อไปเราจะดูความรักของชาวราศีตุลกันค่ะ ใบแรก Moon เขาจะมีหลากหลายความหมายมากเลยนะคะ มันอาจจะหมายถึงการไปชอบคนที่ไม่ควรชอบ การไปแอบรักใครบางคน การติดอยู่ในโลกแฟนตาซี คลั่งไคล้ไอดอลดารานักแสดง หรือ เป็นคนปากกับใจไม่ตรงกัน ถ้าในแง่ความรู้สึกจะหมายถึงความสับสนวุ่นวายใจ ความกังวล ความกลัว ไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ครบก่อนและอ่านสรุปทีเดียวนะคะ ว่ามันจะเป็นในแง่ไหนนะ Seven of Cups 7 ถ้วย Ten of Cups 10 ถ้วย Three of Cups 3 ถ้วย Temperance Eight of Wands 8 ไม้ Ten of Swords 10 ดาบ 10 ไม้ ขอโทษค่ะ Nine of Swords อัศวินดาบ Page of Wands เด็กถือไม้ ความรักความสัมพันธ์ของคนโสด ขอแสดงความยินดีกับคนโสดด้วยนะคะ ถ้า10ดาบขึ้นเนี่ยมันอาจจะหมายถึงการสิ้นสุดของสภาวะโสดนะ มันใกล้เข้ามาแล้ว ประเภทที่บอกว่าปากไม่อยากมี แต่จริงๆแล้วในใจเนี่ยอยากสร้างครอบครัวแล้วนะคะ หรือไม่บางคนอาจอยู่ในช่วงของฝันกลางวัน จินตนาการชีวิตคู่ที่มันไม่มีอยู่จริงนะคะ แต่ในเดือนนี้เนี่ยมีแนวโน้มว่าคนที่เป็นเพื่อนของคุณเนี่ยอยากจะขยับความสัมพันธ์ หรือเป็นตัวคุณเองที่อยากจะเปลี่ยนสถานะจากความเป็นเพื่อนมาเป็นคนรักแทนนะคะ คุณอาจจะยังกลัวไม่กล้า กลัวว่าถ้าบอกไปแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่ตอบรับความสัมพันธ์ และไม่รู้จะเข้าหน้ากันยังไงนะคะ แต่ไพ่ฟิล์มเนี่ยเราได้เป็นดาวอังคารนะคะ หมายถึงอยากได้ให้ลงมือนะ เหมือนเราต้องเป็นฝ่ายรุกนะคะ ดูทรงแล้วเนี่ย น่าจะประสบความสำเร็จด้วย อัศวินดาบเนี่ยแสดงว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เรารอคอยมานาน มันจะสำเร็จผลในไม่ช้านะคะ ส่วนเด็กถือไม้เนี่ย เขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟได้แก่ชาวราศีเมษสิงห์ธนู หรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมได้แก่ชาวราศีเมถุนตุลกุมนะคะ คุณอาจจะชวนกันไปออกเดทหรือไปเที่ยวนอกสถานที่ แล้วก็ใช้จังหวะนี้ในการเผด็จศึกนะคะ พี่ไพ่แนะนำว่างานนี้อาจต้องเร็วนิดนึงนะ เพราะ7ถ้วย 3ถ้วย แล้วก็ Nine of Swords เนี่ยบ่งบอกว่าคุณอาจมีคู่แข่งนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ย เดิมคุณอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่ค่อยมั่นคง อาจเป็นไปได้ว่า คุณบางคู่เนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกัน 8ไม้เนี่ยบ่งบอกถึงรักทางไกล ต้องอยู่คนละที่นะคะ หรืออาจจะอยู่กันคนละประเทศก็ได้ ดูเหมือนเดือนนี้มีแนวโน้มว่าคุณจะได้ย้ายกลับมาอยู่ด้วยกันแล้วนะ แล้วน่าจะเป็นช่วงสงกรานต์พอดีนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะดูมีชีวิตชีวามากขึ้น หรือบางคู่เนี่ยเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ คุณวางแผนไปเที่ยวตากอากาศคลายร้อนกันนะ น่าจะเป็นที่ใกล้น้ำ Temperance เนี่ยบ่งบอกว่าเป็นที่ที่ติดน้ำได้นะคะ เช่นทะเลหรือน้ำตก เป็นคู่ที่มีความสมดุลในการใช้ชีวิตดีนะคะ ชอบความสนุกสนานร่าเริง ต่อไปพี่จะเปิดไพ่ Oracle เพิ่มอีก2ใบนะ เป็นการแนะนำเพิ่มเติมในเดือนนี้นะคะ ใบแรกทำให้ใจของฉันอ่อนลง ใบที่2 growth การเจริญเติบโต พี่จะอ่านตามวิชวลของไพ่นะคะ เพราะว่าสิ่งที่เห็นเด่นมากคือดอกกุหลาบ แล้วก็จะขออ่านไปในแนวความรักด้วยนะ เพราะสีเขียวเนี่ยมันจะเป็นจักระที่4 ก็คือจักระของหัวใจพูดถึงความรักเช่นเดียวกัน พี่ไพ่บอกว่าถึงเวลาแล้วที่คุณต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเอาชนะความกลัว โดยเฉพาะกลัวที่จะผิดหวังจากประสบการณ์ที่ไม่ดีที่คุณเคยเจอมานะ หากคุณรักใครชอบใครก็ต้องกล้าที่จะมอบความรู้สึกดีๆนั้นออกไป อย่ากลัวที่จะถูกปฏิเสธนะคะ พี่ก็ขอเป็นกำลังใจช่วยคนปากหนักใจแข็งนะคะ เอาละค่ะ พี่ขอจบคำทำนายของชาวราศีตุลในเดือนนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังคลิป สวัสดีค่ะ